ดีครับ วันนี้เราได้สั่งของมาเนาะ เป็น ยู เอส บี port สำหรับ Toyota ไอตัว Alphard Vellfire เนี่ย ไม่รู้เป็นไร พอร์ต ยู เอส บี ให้มาน้อยมาก ก็เลยต้องมาซื้อเพิ่ม คือมันทำช่องมาเยอะแยะเลยแหละ ทำช่องมาแต่ว่าเป็นเป็นช่องช่องที่ ช่องเปล่าอะ ช่องไม่มีรูเสียบอะ ต้องซื้อ option เพิ่ม ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะ ทำยังไงนะครับ จุดที่เราจะใส่คือตัวนี้ จะใส่ใต้เบาะตัวนี้ ตรงนี้ ใต้เกะ ครับ นี้เราจะมา ติดตั้ง ยู เอส บี ครับ ก็จะเป็นตัวนี้ ยู เอส บี เราจะมาติดใส่ที่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คืออยู่ในบริเวณ เกะเนาะ เกะรถ ก็ มันมันเป็นปลั๊กสำเร็จรูปเลย ก็คือมันจะต่อจากท้ายจากตัวนี้แหละ ตูดตัวนี้ เพื่อมาเลี้ยงเป็น ยู เอส บี ตัวนี้ ก็เดี๋ยวเราถอดตัวนี้ก่อน ก็ง่ายๆ เอานิ้วแหย่เข้าไปเลย ก็ดึงออกมา นี่ ดึงออกมา ข้างในนี่มันก็จะมี ตัวซับเสียงอะไรมันก็ไม่รู้ นี่ ตัวนี้เราทำการแกะตัวนี้ออก มันจะมีคีย์ตรงนี้นี่ กด กดตัวนี้ แล้วดันออกไปข้างหน้าเนาะ นี่ หลุดออกมาแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นรูเปล่าๆ รูโบโบ เราเอาตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไป เอาสายเข้าไปก่อน ปลายสายใส่เข้าไปก่อน ดึงมา ดึงไปเรื่อยๆ มันก็ทำมาซะยาวเลย ถึงมาเนาะ ตัวนี้เราก็ ถึงนี้เราก็ยัดเข้าไปเลย มันจะ มันจะตรงรุ่นพอดีเป๊ะ นี่ เรียบร้อย ทีนี้สายแล้วก็ ปลายสายเนาะ ทำการถอดปลั๊กตัวนี้ออกก่อน ปลั๊กที่จุดบุหรี่ นี่ ถอดออกมาแล้ว ทีนี้ทำยังไง ทีนี้เอาฝั่งตัวเมีย เสียบ ฝั่งตัวเมียของของ ยู เอส บี ที่เราซื้อมาเนี่ย เสียบกับที่จุดบุหรี่ ตัวเมียเสียบเข้าไป กึ๊บ เรียบร้อย นี่เอาฝั่งตัวผู้ ของ ยู เอส บี ที่เราซื้อมา เสียบที่จุดบุหรี่คืน เสียบแทนอันเดิม กึ๊บ ทีนี้ สายไฟที่เหลือ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเข้ามาเก็บสายเนาะ ก็ สายไฟที่เหลือก็ยัดยัดเข้าไปในนี้แหละ ประกอบกลับคืน เรียบร้อยครับผม ทีนี้เราก็มี ยู เอส บี เสียบแล้ว มีที่เสียบ ยู เอส บี แล้ว นี่เดี๋ยวเรามาลอง ออนกุญแจดูว่าไฟมันจะเข้าไหม นี่ ไฟมาแล้วครับ โฟกัสไหม นี่ไฟมาแล้ว โอเค ก็แสดงว่า สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้แล้วครับ โอเคครับ